มาละฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะฮะ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ฝนตกสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยดีนะ ทำอะไรก็ลำบากนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตพลังกันหน่อยนะ อันดับที่หนึ่งก็จะเป็นคุณท็อปสันนะครับ พลังอยู่ที่ ยี่สิบสองล้านสองแสนหนึ่งหมื่น อันดับที่สองก็จะเป็นผมนะครับ พลังอยู่ที่ ยี่สิบล้านแปดแสนเก้าหมื่นนะ อันดับที่สามก็จะเป็นคุณพอสนะครับ พลังอยู่ที่ ยี่สิบล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น อันดับที่สี่ก็จะเป็นคุณ เอ วี จี ไลโอสนะฮะ พลังอยู่ที่ สิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น อันดับที่ห้าก็จะเป็นคุณ เอ วี จี จี หอยนะครับ พลังอยู่ที่ สิบเก้าล้านห้าแสนสองหมื่นนะ ส่วนตัวละครสุดเก่ง อันดับที่หนึ่งก็จะเป็นด้วงของคุณนายต้นข้าวเหมือนเดิมนะครับ พลังอยู่ที่ ห้าล้านสามแสนเจ็ดหมื่น ครับ อันดับที่สองก็จะเป็นยุงของคุณท็อปสันนะ พลังอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะครับ อันดับที่สามก็จะเป็นราชาทะเลลึกของคุณน้องต้นนุ่นนะ พลังอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่น นะครับ อันดับที่สี่ก็จะเป็นยุงของคุณพอสนะฮะ พลังอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น อันดับที่ห้าก็จะเป็นทัตสึมากิของคุณ เอ วี จี ไลโอส นะครับ พลังอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับ ส่วนยุงของผมก็อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ พลังอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนสองหมื่น นะ โอเค เดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะ ว่ามีคนมาตีเราในไต่เขาหรือเปล่า ไม่มีนะฮะ หรือเปล่า โอเค ไม่มีนะครับ แล้วในลานประลองมีไหมนะ อืม ในลานประลองมีคนมาตีผมนะฮะ สามครั้งเลยอะ คนเดียวนะครับ แต่ว่าผมป้องกันไว้ได้นะ แต่เดี๋ยวเราไปท้าสู้เขาดีกว่านะฮะ เอา ผมเอาจีนอสลงแทนเด็กแล้วนะ เผื่อได้ยิงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองท้าสู้คุณเมียด่ายังเล่นแล้วกันนะครับเริ่มมาในเทอร์แรกก็จะเป็นหน้ากากหวานฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะครับ บทเพลงบันดาลใจ ตบหน้าด้วงแน่ๆ หนึ่งที สองที สามทีนะฮะ แล้วก็ตามด้วยระเบิดปืนจักรกลจากจีนอสนะครับ มาดูว่าจะเข้าโล่ไหม บึ้มเข้าไปที่สองล้านนะครับ โล่ใครแตกเนี่ยไม่รู้นะ แล้วก็ยุงเขาจู่โจมพริบตาปาดยุงผมเข้ามาจังหวะนี้ก็ยังติดโล่นะ แล้วก็ถึงเทิร์นหมัดโกเค็ตสึผมอันติสวนคืนบ้างนะครับ ติดโล่แหละ ไม่ต้องสืบนะฮะ ยุงเข้าไปได้โจมตีหมาเฝ้าบ้านแมน แล้วก็จีนอสผมระเบิดปืนจักรกลสวนคืนบ้างนะครับ ติดโล่ฮะ ยุงเข้าไปโจมตีหมาเฝ้าบ้านแมนเข้าเหมือนเดิม แล้วก็จู่โจมพริบตาจากยุงผมปาดยุงเขาเข้าไปที่ห้าล้านสี่แสนเฮ้ย โล่แตกเลยเหรอ ไม่แรงจังอะ สงสัยเลือดยุงเขาน่าจะไม่เยอะนะครับ ก็เลยโล่แตกนะ ผมก็งงเหมือนกันทำไมมันแตกได้นะฮะ ยุงเขาเลยโจมตีซอมบี้แมน แถวหน้าเขาโล่แตกแล้วนะฮะ ปู่บอมเขาก็ติดไม่ย่อท้อละ แล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคลนจากปู่บอมฝั่งเขา ulti มาที่ สองแสนสามหมื่น นะฮะ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับ บทเพลงบันดาลใจ ตบหน้าด้วงมาอีกหนึ่งทีสองที แล้วก็ระเบิดปืนจักรกลจากจีนอส ulti มา บึ้มเข้ามาติดโล่นะครับ แล้วก็โกเคสึผมได้ ulti สวนคืนบ้างนะฮะ หมัดโกเคสึก็ติดโล่เหมือนกันแหละ โล่หนาเกิน แล้วก็สู้กันยาวอะ่ะ แล้วก็จีนอสผมระเบิดปืนจักรกลมานะฮะ สวนคืนไปจังหวะนี้ สองแสนสี่หมื่น ทำไมเบาจังวะเนี่ย แต่ว่าเก็บปู่บอมเข้าไปได้นะฮะ แล้วก็จู่โจมพริบตาปาดจีนอสฝั่งเขาโล่แตกไหมฮะ โอ้โห จีนอสฝั่งเขาเลือดเยอะนะฮะ ก็ติดโล่ไป แล้วก็แฟดทะลวงจากหมาเฝ้าบ้านแมนเขา ulti มา สองล้านสี่แสนนะครับ โล่ปู่บอมผมแตกนะ ด้วงไม่มีลูกไฟก็ต่อยธรรมดาไป ยุงเข้าไปได้โจมตี ซอมบี้แมนก็ยิงปืนธรรมดามา ยุงเข้าไปได้โจมตี สองล้านแปดแสนฮะ แล้วก็สะบั้นแค้นจากซอมบี้แมนเขาฮิวเลือดขึ้นมา เฮ้ย กว่าจะจบนะฮะ บทเพลงบันดาลใจมาอีกครับ เป็นบทเพลงที่สามแล้วนะฮะ แล้วก็ระเบิดปืนจักรกล บึ้มเข้ามา ติดโล่เหมือนกันนะครับ แล้วก็โกเคสึผม ulti สวนขึ้นไป ก็น่าจะติดโล่แหละ เอา damage เข้าใครอ่ะ น่าจะเข้ามาฟอบ้านแมนเขานะครับ เพราะว่าติดกระดูกหักอยู่นะ แล้วก็จีนอตกระโดดเข้าไประเบิดปืนจักรกลวีดบึ้มเข้าไป ติดโล่หมดนะฮะ ยุงเข้าไปเลยโจมตีหมาเฝ้าบ้านแมนติดไม่ย่อท้อไป แล้วก็จู่โจมพริบตาจากยุงผมปาดจีนอตเขาไปจังหวะนี้หกล้านสามแสนนะฮะ แต่ได้แค่โล่แตกนะ เลือดไม่ลดนะครับ หมาเฝ้าบ้านแมนเขา ulti สวนขึ้นมาสองล้านเก้าแสนโล่ปู่บอมกับจีนอตผมแตกแล้วนะฮะ ด้วงก็เข้าไปต่อยธรรมดาเก็บหมาเฝ้าบ้านแมนเขาไปได้นะฮะ ซอมบี้แมนเขาลุกขึ้นมาสะบั้นแค้นฮิวเลือดนะครับ บึ้มเข้ามาติดโล่นะ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่สี่นะครับ บทเพลงบันดาลใจมาอีกครั้งหนึ่ง ตบหน้าด้วงมาหนึ่งทีสองทีสามที ระเบิดปืนจักรกลจากจีนอสมาอีกฮะ โล่ยังหนาอยู่ไหม damage เข้าไปที่สามล้านแปดแสนนะฮะ จีนอสฝั่งผมตายนะครับ แล้วก็หมัดโกเคสึผมได้สวนคืนบ้างนะฮะ โล่ฝั่งเขาบางหมดละ damage เข้าไปที่สองล้านเก้าแสนยุงเข้าไปได้โจมตีซอมบี้แมนตายไปอีกหนึ่งชีวิต แล้วก็ตามด้วยจู่โจมพริบตาจากยุงปาดจีนอสเข้าไปที่ห้าล้านนะครับ ติดไม่ดับนะ แล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคลนปูบอม ulti ไป ยุงเข้าไปเลยโจมตีหน้ากากหวานเขาก็ยังไม่ตายนะฮะ แล้วก็ด้วงเข้าไปต่อยธรรมดาปิดฉากไปได้นะครับ หลังจากที่ผมท้าสู้คุณเมียด่ายังเล่นไปนะฮะ แล้วผมก็ไปท้าสู้คุณ เอ วี จี มีนต่อนะ คือพอดีอยู่ดีๆมันก็ตัดไปเองอะครับ ไม่ได้อัดคลิปเลย เดี๋ยวไปย้อนดูกันนะฮะ ตอนผมไปท้าสู้กับคุณ เอ วี จี มีนนะ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นโกเคสึผมได้เปิดก่อนนะฮะ หมัดโกเคสึ ulti ไป ยุงเข้าไปเลยโจมตีปูบอม damage เข้าไปที่หนึ่งล้านสี่แสนนะฮะ แล้วก็ถึง turn ทัตสึมุกิเขาเลื่อนหินทำลายฟ้ามา บึ้มเข้าไปที่ห้าล้านหกแสนนะฮะ โอ้โห โล่แตกหมดเลย จีนอผมก็เกือบตายนะฮะ แล้วก็กระโดดเข้าไประเบิดปืนจักรกลสวนคืนไปจังหวะนี้ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ ยุงเข้าไปเลยโจมตีปูบอมติดไม่ย่อท้อไป แล้วก็แทงท็อปโอบรัด เพิ่มโล่เข้ามานะฮะ damage เข้ามาที่หนึ่งล้านหนึ่งแสน แล้วก็ถึง turn ยุงผมจู่โจมพริบตาปาดวัคซีนแมนเข้าไปจังหวะนี้หกล้านสามแสนนะ เก็บวัคซีนแมนเข้าไปได้นะฮะ ไม่มีลูกไฟ ulti แล้วนะฮะ ดวงก็เข้าไปต่อยธรรมดา ยุงเข้าไปเลยโจมตี ซอมบี้แมนก็โดนสนามพลังตายไปนะครับ ทัตสึมุกิฝั่งเขาเนี่ยสนามพลังโคตรแรงเลยนะฮะ force shield เข้าสู่ turn ที่สองนะครับ หมัดโกเกสึ ulti ไปสองล้านหนึ่งแสนนะฮะ ยุงเข้าไปโจมตีนักมายากลเขาตายไป แล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าฝั่งเขาได้สวนคืนมาบ้างนะครับ บึ้มเข้ามา turn นี้ติดโล่อยู่นะ แล้วก็จีนอสผมลุกขึ้นมาระเบิดปืนจักรกลไปฮะ ติดโล่แหละ ไม่ต้องสืบนะฮะ ยุงเข้าไปโจมตีแทงท็อป แล้วก็ถึง turn แทงท็อปเขาโอบรัดมานะฮะ สร้างโล่เข้าไปอีก damage เข้าไปที่หกแสนห้าหมื่นนะ ยุงไม่มีลูกไฟก็เข้าไปไล่โจมตี ปูบอมโดน force shield ตายนะฮะ ด้วงไม่มีลูกไฟก็ต่อยธรรมดาไป ยุงเข้าไปไล่โจมตี damage เข้าไปที่สองล้านนะครับ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่สามนะ หมัดโกเกสึ ulti ไปอีกฮะ ติดโล่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มมา น่าจะยังไม่แรงขนาดนั้น เลื่อนหินทำลายฟ้าฝั่งเขา ulti สวนคืนมาบ้างนะฮะ บึ้มเข้ามาก็ติดโล่เหมือนกันนะ จีนอสผมโดน force shield ตายนะฮะ ดูดิโคตรแรงเลยอะ แล้วก็แทงท็อปเขาโอบรัดเปิดโล่เข้ามา ถึง turn ยุงผมบ้างนะฮะ จู่โจมพริบตา ปาดทัตสึมากิเข้าไปจังหวะนี้ห้าล้านห้าแสนนะ เหมือนว่าจะติดไม่ย่อท้อนะครับ แล้วก็ด้วงหมัดฮุกอาชูรา อันติงัดหน้าเข้าไป น่าจะเก็บทัตสึมากิได้นะฮะ โอเค ทัตสึมากิเข้าตาละ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่สี่นะครับ หมัดโกเค็ตสึไปอีกรอบนึง ก็ยังติดโล่เหมือนเดิม ยุงเข้าไปเลยโจมตี โล่ยังไม่แตกเลยนะ แล้วก็แทงท็อปโอบรัดเปิดโล่เข้ามาอีกครับ มา ยุงผมจะปาดเข้าไหมนะฮะ จู่โจมพริบตา ปาดเข้าไป ปั๊บ ติดโล่อยู่นะฮะ แล้วก็หมัดฮุกอชูรา ฮิวเลือดขึ้นมา ยุงเข้าไปเลยโจมตี ซอมบี้แมนลุกขึ้นมา ยิงไป ผลต้านทานเยอะนะฮะเนี่ย กระดูกหักไม่ติดเลยนะ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ห้านะฮะ หมัดโกเกตสึไป ยุงเข้าไปเลยโจมตี โล่แตกแล้วนะครับ damage เข้าไปที่สองล้านหนึ่งแสนนะ แล้วก็แทงท็อปอบรัดสร้างโล่ขึ้นมาใหม่นะครับ มา ยุงผมปาดเข้าไหมฮะ จู่โจมพริบตา ปาดเข้าไปสองล้านหนึ่งแสนโล่แตกแล้วนะ แล้วก็ต่อด้วยหมัดฮุกอาชูรานะครับ หิวเลือดขึ้นมา ยุงเข้าไปเลยโจมตี ติดไม่ย่อท้อนะฮะ แล้วซอมบี้แมนก็ยิงธรรมดาปิดฉากไปได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปไฟกับอันดับที่หนึ่งกันต่อเลยไหมฮะ เอาไว้ก่อนดีกว่า ละไว้นะฮะ ละไว้ เดี๋ยวคลิปยาวไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ